ผอ.จาง อัยการคังฮานา ผม เคยอยู่ทีมวางแผนกลยุทธ์ครับ
โอเค ฉันคัดลอกคีย์การ์ดได้แล้ว ตอนนี้ฉันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะคะ พวกแกเสร็จแน่
เซิร์ฟเวอร์แกลเลอรี่ยูเดต้า หมายเลขพนักงานผอ.จาง หัวหน้าฝ่ายขายทีมวางแผนกลยุทธ์ หน้าที่ของผมคือการอัปโหลดวิดีโอครับ
ครับผอ
ไปหาโกอื่นเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ
ไว้ผมจะอธิบายทีหลัง หยุดปฏิบัติการของเธอซะ
หมายความว่าไงครับ
อย่าให้โกอึนเข้าเซิร์ฟเวอร์ของยูเดต้าเด็ดขาด
งานของผม คือการอัปโหลดวิดีโอผิดกฎหมาย คลิปเด็ด ผมเป็น คนอัปโหลดหลักของยูเดต้าครับ คลิปเด็ดแวววาวดั่งรองเท้านายพล